ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ต้นนั้นจะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของลูกๆนักเรียนชั้นม.3 ของพวกเรา วันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ ความทรงจำ และความหมายที่ลึกซึ้ง ก่อนอื่นครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้ก้าวถึงจุดนี้ได้สำเร็จ เส้นทางตลอด 3 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องง่าย นักเรียนทุกคนได้ผ่านการเรียนรู้ ฝึกฝน ประสบการณ์ และอุปสรรคมากมาย แต่สิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้พวกเราเติบโต แข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ในชีวิตใหม่ จากวันนี้นักเรียนแต่ละคนอาจเลือกเส้นทางต่างกัน บางคนศึกษาต่อ บางคนเข้าสู่โลกของการทำงาน แต่ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ขอให้พวกเราใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่น ซื่อสัตย์มีน้ำใจ และพร้อมทำประโยชน์ให้แก่สังคม สุดท้ายนี้ ครูขออวยพรให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต มีความสุขในทุกเส้นทางที่เลือกเดิน และเป็นคนดีในสังคมเสมอ ถึงเวลาต้องจากกัน แต่สายสัมพันธ์ไม่มีวันเลือนหาย ขอให้โชคดีในทุกเส้นทางที่พวกเราเลือก
หมดวันนี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไร กว่าเราจะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บความรักที่เรายังมีต่อกันหากขอได้จริงอยากขอเวลาอยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่าแต่เราก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟ ดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้และจะคิดถึงเธอเสมอ ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อ กัน